พระบิดาเจ้าข้าลูกขอบคุณพระองค์ สำหรับวันนี้ ลูกเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ในท่ามกลางลูกของพระองค์ ในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การเจิมอยู่เหนือศีรษะลูกสาวลูกชายของพระองค์อยู่ที่นี่ ขอบคุณพระองค์ ขอพระองค์เจิมในการการเทศนาในวันนี้ขอการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกเชื่อว่าพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่อยู่บนชีวิตของพี่น้อง ขอทุกคนได้เปิดใจต้อนรับการทรงสถิตในวันนี้ในการเทศนา ขอพระคุณของเจ้าอยู่เหนือชีวิตของพี่น้อง พระบิดาเจ้าข้าขอพระไส้ลิ้นปากของข้าพระองค์ ถ้อยคำทุกอย่างนั้นเต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจออกไปสัมผัสเขา เจิมเขาทุกถ้อยคำ เจิมเขาโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกเชื่อว่าพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่อยู่บนชีวิตของเขา ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพี่น้องนั่งตั้งไว้เด้อ
อาเมนฮาเลลูยา
ก่อนพี่น้องจะฟังเทศนา ขอให้ทุกคนมีส่วนในการที่ กับพระเจ้า ในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งได้เขียนไว้ ในการถวายทรัพย์ เมื่อ ผู้หญิงหมายคนหนึ่ง เมื่อเขาเข้ามานมัสการพระเจ้า พระเยซูอยู่ที่ มองที่ ตู้ถวาย เมื่อเขาได้เห็น ผู้หญิงหมายคนนั้น เงินที่เขาจะเอาไปซื้ออาหารกิน เขาก็มาหย่อนเข้าไปในตู้นั้นสองเหรียญ แต่พระเยซูบอกว่า ผู้หญิงหมายคนนี้ถวายกว่ามากกว่าคนทั้งปวง แต่หลายคนที่เอาทรัพย์สินมากมายมาถวายให้กับพระองค์แต่บางคนที่เอาเงินเดือนแลนให้กับพระเยซู พี่น้องที่รัก เมื่อเราถวายให้กับพระเจ้าเราถวายด้วยใจ ให้กับพระองค์ การถวายนั้น เราคาดหวังอยู่สิ่งหนึ่งคืออยู่บำเหน็จของเราอยู่ในสวรรค์ เมื่อเราทำภารกิจของพระเจ้า ทุกอย่างพระเจ้าจัดเตรียมบำเล็บให้กับเราอยู่ในสวรรค์เพียงยิ่งหมายนั้นเขาถวายก็มากกว่าคนอื่นแท้แต่เขาใส่เงินสองเหรียญนะเพราะเขาถวายมีความเชื่อเพราะเขาไม่ได้เอาเงินที่เหลือแลนให้กับพระเยซูดังนั้น การที่พระเจ้าได้สำแดงให้เราเห็นนั้นพระเจ้าจึงว่าในพระคัมภีร์ตอนหนึ่งเขียนไว้บอกว่ายิ่งขีทียิ่งยากจนยิ่งให้ยิ่งมั่งคั่งแต่มันขัดกับคำของมนุษย์มนุษย์นี่โอ้ยมันคิดให้นี้มันจะหมดไปแต่ขั้นเราถวายด้วยความกว้างขวางนั้นยิ่งให้ยิ่งมั่งคั่งผู้ที่อวยพรชีวิตของเราคือพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์ผู้ที่จกเอาเงินในกระเป๋าในโลกนี้เข้าในบัญชีของเราคือพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์บัญชีธนาคารท่านจะเปิดเพราะพระเจ้าเป็นผู้อวยพรลูกค้าเข้ามาในร้านของท่านเพราะพระเจ้าอวยพรการเงินบัญชีของท่านนี่คือการอวยพรยิ่งให้ยิ่งมั่งคั่งดังนั้นพระเจ้าจงให้ด้วยภูมิใจที่ยังมีไม่ต้องให้เกินไปให้จนตัวเองให้จนเกินไปนั้นเราภูมิใจในสิ่งที่เรามีนั้นพระเจ้าฮู้ดีว่าเรามีขนาดไหนพระเจ้าฮู้ดีว่าเรามีอยากอยากมีสิ่งใดอยู่ในชีวิตของเราดังนั้นการที่ถวายทรัพย์ขอพี่น้องถวายทรัพย์ร่วมกันกับข้าพระองค์กับข้าพเจ้าขอเชิญพี่น้อง
เอาเชิญถุงถวายนะครับพี่รักมาถือถุงถวายด้วยครับเอาพี่น้องวันนี้เราจะถวายสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งภารกิจให้เป็นพรไปถึงพี่น้องประเทศลาวด้วยนะครับก็ข้าวสารนะครับตรงที่พี่รุธถือนะครับพันธกิจประเทศลาวนะครับผ่านทางพี่รักนะครับพี่น้องนะครับจำได้นะครับพันธกิจลาวผ่านทางพี่รักนะครับข้าวสารและผลแรกผ่านทางพี่รุธนะครับวันนี้ก็เราจะถวายด้วยใจยินดีด้วยกันนะครับฮาเลลูยานะครับเราร้องเพลงถวายทรัพย์ด้วยกันนะครับข้าขอเดียวนะครับผมขอเพลงกันนะฮะโอเคนะครับพี่น้องเปิดเพลงกันข้าขอมอบถวายข้าขอมอบถวายม อมถวายหมดแด่พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเยซูมอบถวายด้วยความยินดี ข้าจะรักและพึ่งพระเยซู มอบถวายด้วยความยินดี ข้า ขอมอบถวาย ข้าขอมอบถวาย มอบถวายหมดแด่ พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ ข้าขอมอบถวาย ข้า ขอมอบถวาย มอบถวายหมดแด่ พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ หันมาทางนี้นะครับ
ขอบคุณพระเจ้า
ถือนะครับถวายหมดแล้วนะครับ เชิญนะของอาจารย์พองครับอธิษฐานก่อน
ขอขอพี่น้องขึ้นมาข้างบนที่ที่ถือคำถวายครับขึ้นมาข้างบนพี่น้อง หยับเข้ามาเลย ยกมือขึ้นสู่สู่สวรรค์เลย คนที่อยากหยับเข้ามาเข้ามาหยับเข้ามาเลย ยกมือขึ้นสู่สวรรค์ ทุกคนฟังฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์เอง พระบิดาเจ้าค่ะ ลูกเชื่อว่าพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่บนชีวิตของพี่น้อง ลูกเข้ามานมัสการพระองค์พวกลูกๆบ่ได้มีบ่ได้มาด้วยมือเปล่าแต่พวกลูกนำทรัพย์ส่วนหนึ่งมาถวายให้คลัง ขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาเจ้าค่ะ เหมือนกับผู้ชายที่เหมือนกับ พวกธรรมจารย์เขามา เข้าเฝ้าพระเยซู เขาเลยเอาทรัพย์สินส่วนหนึ่งมาถวายให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเขามีคำยานเพชรพลอย มาถวายให้กับพระเจ้า พวกธรรมจารย์นั้น เขาได้รับพระพรมากมายที่มาจากพระองค์ ฝูงแกะของเขาก็เติบโต ธุรกิจของเขาก็เติบโต พระบิดาเจ้าค่ะ พระพรที่เขาถวายเข้ามาให้คลังขององค์พระผู้เจ้า ขอพระองค์อวยพรพี่น้องทุกคนอยู่ที่นี่สัมผัสการอวยพรพระบิดาเจ้าค่ะแรงขึ้น สาม สอง หนึ่ง แรงขึ้น ธุรกิจการงานของเขา แรงขึ้นจนเขายืนไม่ไหว พระพรนี้จะหลั่งไหลลงไปในครัวเรือนของเขา แม้เขาจะออกไปทุ่งนา พระพรนั้นจะวิ่งตามเขาไป แม้เขาจะไปที่เข้าในเมือง พระพรจะวิ่งตามเขาไป ยุ้งสางของเขาจะเปิดออกนับบัดนี้ในนามของพระเยซู เงินบัญชีของเขาจงเปิดออกนับบัดนี้ในนามของพระเยซู พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์อวยพรการเงินของเขา อวยพรสุขภาพของเขา อวยพรบัญชีของเขา ทุกบัญชีของเขาจงเปิดออกในนามของพระเยซู ยุ้งสางของเขาจงเปิดออกนับบัดนี้ในนามของพระเยซู เพราะพระสัญญาของพระเจ้าว่าเราจะอวยพรเจ้ายุ้งสางของจะเปิดออก ลูกเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า
เอเมน
ขออย่าพูนเต็มล้นแน่นอยู่ในชีวิตของพี่น้อง
เอเมน
อยู่ในครอบครัวของพี่น้อง
เอเมน
เต็มไปด้วยความสันติสุข เต็มไปด้วยความโปรดปรานที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า
เอเมน
เต็มไปด้วยการเจิมที่มาจากสวรรค์
เอเมน
ลูกของเขาที่ติดยาเสพติดเขาจะหายจากยาเสพติดนั้น สามีของเขาที่ติดยาเสพติด ยาเสพติดจะออกไปจากครอบครัวของเขา เพราะเขาประกาศการปกครองอยู่ที่นั่น สิ่งที่เขาเคยล้มเหลวมันจะละลายออกไปแต่ครอบครัวก็เต็มไปด้วยพระพร การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเขา ในครอบครัวของเขา เขาจะถึงการเปลี่ยนหลังมือเป็นหน้ามือเลย เขาจะถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ ลูกเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะ ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน
ฮาเลลูยา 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 พี่น้องได้พบพระเจ้าเอเมนไหมครับ ขอเสียงโห่ร้องหน่อย ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา
คำสอนในวันนี้ขอพี่น้องเปิดใจ เปิดใจต้อนรับคำสอนที่ ที่พระเจ้าได้ใส่ในจิตวิญญาณของเรา หัวข้อในคำสอนบอกว่า ในโลกนี้มีสองอาณาจักร อาณาจักร สองอาณาจักร อาณาจักรหนึ่งคืออาณาจักรแห่งความมืดและอาณาจักรแห่งความสว่าง พี่น้องที่รัก เป็นอย่างในโลกนี้จึงมีสองอาณาจักร อาณาจักรแห่งความมืดนั้นเป็นการปกครองของผีมารซาตาน ที่จริงพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างโลกสร้างสวรรค์ เมื่อพระเจ้าได้สร้างทุกสิ่งขึ้นมานั้น แต่ก่อนที่พระเจ้าจะสร้างทุกสิ่งขึ้นมา พระเจ้าก็สร้างทูตสวรรค์สามองค์ขึ้นมา องค์หนึ่งคือโดลิเฟอร์ แล้วก็ ลา คาราเอ็น และลาเนียน ดังนั้นทูตสวรรค์ องค์หนึ่งที่พระเจ้าให้สิทธิกับมัน ให้ฤทธิ์อำนาจกับมัน เพื่อมันเรียกคนที่ เรียกทูตสวรรค์ ทุกตัวมานมัสการพระเจ้า เมื่อมันเรียกขึ้นมาแล้ว มันมองดู โอ้โห ให้ทูตสวรรค์พวกนี้มานมัสการพระเจ้า นมัสการเฮาบ่ดีบ่ ไม่ดีเหรอ มันบอกว่า พระเจ้ารู้ความคิดของมัน เมื่อพระเจ้ารู้ความคิดของซาตานนั้น พระเจ้าก็ เทมมันลงมาอยู่ในโลกใบนี้ เมื่อโลกใบนี้ ถูกสร้างขึ้นมา พระเจ้าสร้างมนุษย์ ขึ้นมา สร้างทุกสิ่งขึ้นมา และสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาที่เพื่อนมัสการพระองค์คือคือมนุษย์เท่านั้น จากผงขี้ดิน พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมา ขึ้นมานั้น ในคำหนึ่งที่พระเจ้าบอกกับเขาในพระคัมภีร์ปฐมกาล บอกว่า ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบแปดบอกว่าพระเจ้าได้ตรัส พระเจ้าได้ทรงอวยพรพวกเขา และพระเจ้าตรัสแก่พวกเขาว่า จงมีลูกดกและทวีมากขึ้น จนเต็มแผ่นดิน จงมีอำนาจเหนือแผ่นดินนั้น และครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศ และบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตคลานไปมา บนแผ่นดินโลก พี่น้องที่รัก พระเจ้าสร้างอาดามขึ้นมาเพื่อให้เขาปกครองแผ่นดินโลกนี้ มอบฤทธิ์อำนาจให้กับมนุษย์คนแรกคืออาดาม แต่ อาณาจักรนั้น ไปเสียให้ซาตานย้อนที่นางเอวากินหมากไม้อยู่ในกลางสวนนั้น ดังนั้นอำนาจนั้นก็ตกอยู่ในมือของซาตาน ถ้าอาดามบ่ทำบาปนะมนุษย์อยู่ในสวนอาเดนนะอยู่สุขสบาย พระเจ้าอยากให้สวนอาเดนนั้นกลับคืนมาอยู่เหมือนเดิม กลับคืนมาอยู่บนชีวิตของคริสเตียน
เอเมน
ดังนั้น พระเจ้านี่มีแผนการที่ดีมากพระเจ้าจึงให้พระเยซูคริสต์นี่ สปรากฏอยู่ในภาวะยุคสุดท้าย ดังนั้น นาง นางที่กินหมากไม้นางเอวากินหมากไม้ในกลางสวนนั้นมันถูกซาตานหลอกว่ามันรู้นางนางเอวาเขารู้ทุกสิ่งว่าพระเจ้าเตือนเขาไปเขากินหมากไม้กินเมื่อไหร่เขาตายเมื่อนั้น แต่เขาเลือกเชื่อฟังซาตาน เมื่อมันหลอก นางเอวาแบบนั้นแล้ว มันก็ทำอยู่เหมือนเดิม มันทำแบบไหนครับทำ